โอเคฮะนี่ก็เป็น part ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะฮะเดินต่อมาเลยนะ
The word is we're almost wrapped up.
เรือออกไปแล้ว เราขนของไปเกือบหมดแล้ว
Good.
เยี่ยมฉันให้แฟนของฉันรออยู่ที่ฐานน่ะ
I got my girl waiting for me at the tower.
รอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยเธอได้เข้าเวรกับโจอีกแล้วเหรอเราขึ้นไปชั้น บน
Hey, we get the job done.
เฮ้ยงานเราเสร็จนะ แง่ ล่ะนี่ไม่ยุติธรรมเลยนะ
Bet you do.
Data soldier.
หาแฟนเป็นทหาร สิ
Makes these shifts so much easier.
ตอนเข้ากะจะได้ง่ายขึ้นเยอะ
Sure. I'll keep that in mind.
แน่นอน ฉันจะจำไว้
Fuck.
ไปตายเถอะเหมือนมีพวก
Sounds like scars are getting closer.
สกาจะเข้ามาใกล้มากขึ้นนะ
Hope that's our guys executing
กูบอกว่าคนของเราจะจัดการผู้บ้านนั้นได้
Hey,
เฮ้ย
did you hear why we're all going
รู้ไหมว่าทำไมเราถึงถูกเรียกกลับไป ฐาน
I heard that Isaac wants to retake all of downtown.
ฉันได้ยินว่าไอแซค ต้องการจะทวงพื้นที่ดาวเทาทั้งหมด
Just like that.
I heard we might take
ฉันได้ยินว่าจะให้ดึงการต่อสู้นี้กลับไปที่นั่น
Oh, no way.
<laughs> ไม่มี ทางอะ
Not after what went down last time.
ไม่มีทางหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดเนี่ย นะ
Even Isaac isn't that crazy.
แม้แต่ไอแซคก็ไม่บ้าขนาดนั้นหรอก จะได้ยินมาแบบนั้น นี่เรียบร้อย อ๋อ ตอนนี้เหมือนพวกวูฟ คนที่อยู่ที่นี่กำลังถูกเรียกกลับไปที่ฐาน โอเค ในคำสั่งของไอแซคนั่นเอง ธนูไหมธนูไหม
I think I saw someone.
โอ้ยฉันว่าฉันเห็นคนอยู่นะ
I got it.
เอาละเอาละแม่งมาแล้ว มีใครที่ไหนล่ะไม่มี เห็นเปล่าบอกแล้วไม่มี ยังยังจะเข้ามาอีก เข้ามาก็ตายซะ
Shut it.
เงียบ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  อุ้ย อืม มีใครไหมไม่มี นี่เพิ่งออกมาจากรังของพวกสกานี่ มาเข้าค่ายของไอ้พวกวูฟต่อเลยเหรอโอ้โห กล้าหาญจริงนะเอลี่ มีอะไรไหม อ๋อแล้วมีคน
How crazy are only a few people like.
Uh, Whitney's probably hiding with her game thing.
No, I mean, this is taking all day.
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ใช้เวลาทั้งวัน เนี่ย
There should have been at least two more units assigned to move this much inventory.
ควรจะมีอย่างน้อยอีกสอง หน่วยรับคำสั่งให้เคลื่อนย้ายของเยอะขนาดนี้สิ
Uh, I know India was inbound.
ฉันรู้ว่าหน่วยอินเดียกำลังเข้ามา นี่ไง ตายซะ ลอยหนึ่งศพ
Oh, God. It's Kira!
จ้า อ้าวมึงเห็นด้วยเหรอ
She's been killed!
เธอถูกฆ่า
Who the fuck's out there?
เอาแล้วพวกมันรู้แล้วพวกมันรู้แล้ว
Search this whole goddamn area! Yeah. Trespasser! Right here!
มันเห็น อุ้ย เออนี่ไงอุ้ยตอนนี้ก็ซ้ายก็มา อุ้ยไม่โดนอุ้ย ไม่โดนอีกแล้ว อือ เออตายซะ หาหลบเก่งจริง อุ้ยอุ้ย
Look alive! Oh, son of a bitch!
อุ้ยระเบิด โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยนี่ก็มา จะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นก็มีอุ้ย หลบหลบตายซะอีเวน โอ้ย ฮิวก่อนเลย ฮิวก่อน
I got her!
เอ้ย
Holy shit!
ขึ้นนี่ก่อนดิวิ่งอยู่ข้างหลัง
She went over there!
มันอยู่วิ่งไปบนนั้น
Over here!
ตายซะ ค้อนหัก ค้อนนี่ one shot kill เลย โอ้ย ตายแล้ว ขึ้นนี่ก่อน ไม่เห็นละสิ เฮ้ย อื้อ ตายซะ นี่ก็นินจา เฮ้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเยอะมาก ทั้งซ้ายทั้งขวา ภาคนี้ไม่บอกกระดวลปืนจริงเลย
The fuck is she?
มันหายไปไหนวะ
Don't let her escape.
อย่าให้มันหนีไปได้ ได้มึงนี่กูจะเข้าไปหามึงเอง เห็นไหมนี่เห็นไหม นี่เรียบร้อย แชร์ลอตมันมาจากตรงนั้น เอ ไอ ทุกตัวในเกมนี้มีชื่อหมดเลยนะดีดีชอบชอบ ไม่ได้แบบตั้งแบบส่งๆไปที เก็บมา ไรเฟิลเต็ม ตรงนี้มีไหมมีอะไรไหม เฮ้ยชึบ ไวกูไวอยู่กูไวอยู่ บนคันนี้มีอะไรไหม ไม่มี มีใครเห็นร่องรอยมันบ้างไหม ไม่มีใครเห็นเลย มึงได้เห็นแน่ เรียบร้อยนั่นไงหันหลังเหรอ ฮึบเรียบร้อยหนึ่งศพโรบินฮูดไปทีหนึ่ง จะได้กระสุน หกนะ ได้เลือดแน่ไม่ได้เรื่องหรอกได้เลือด เลือดต้องล้างด้วยเลือด ปืนตุระเบิด เพื่อนมึงตายหมดแล้ว ไม่มีใครคุยกับมึงหรอก มีอะไรมาวะ ปึ๊บ เอาเก็บสิเก็บสิ เฮ้ย อ๋อมีมีมีเฮฟคิด กูใช้เลยแล้วกัน เก็บเฮฟคิดมายังเหลือประมาณสองสามตัว ปืน แอลกอฮอล์เก็บ เก็บกระสุนมา พวกอยู่ไหนกัน ไหนกัน อืม ไม่มี ไง โอ้โอ้โอ้ ปาบเรียบร้อย
It came from that direction.
อ่า
How'd they get past us?
เดี๋ยวมึงก็รู้ กลับมาเปิดไหม อ้อมซ้ายได้เหรอ กระสุน ทางซ้ายไปได้ใช่ไหม คิดจะตลบหลังกูเหรอ ใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆในห้องนี้ อ่า เรียบร้อยปักหัว เหลือเพื่อนมึงอีกคนเดียวเท่านั้นแหละเอาธนูกูคืนมา มีอะไรไหมกระสุนลูกโม่เก็บ ฝั่งนู้น เก็บยามา โอเค อ่านี่อ่ะโอ้โหมาหากูถึงที่ รวบเลยครับ
Quiet.
เงียบเงียบเงียบ เฉือน พวกเวรเอ้ย หมดยังวะ ไรเฟิลเต็ม ประตู
Where are the stairs?
บันไดอยู่ไหนกันนะ ปิดไว้ เครื่องปั่นไฟ ได้ไหม หมอแบ ไปที่ข้างบน มืดตึบ โอเคตรงนี้แหละ อะไรอะ เอกสาร อ๋อ เป็นรายรายชื่อของที่ต้องการ แอลกอฮอล์ พวกผ้าก๊อซอะไรพวกนี้ Infusion Kit อุปกรณ์พยาบาลนั่นเอง ดูให้มั่นใจว่าค้นชั้นสองทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่มันยังมีห้องที่เปิดไม่ได้อยู่ บางทีมันอาจจะมีของดีอยู่ก็ได้ แล้วก็อย่าเข้าไปใกล้ชั้นล่างเด็ดขาด แซม อืม ห้องที่เปิดไม่ได้อยู่ ก็ชั้นล่างอันตรายมาก โอเค รับทราบ ขอบคุณที่เตือนกัน ดูมา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เสียงวิทยุ เสียงเพลง เสียงเพลง
That you, Nora?
แกใช่ไหมนอร่า เสียงเพลง มีเสียงเพลง โอเค ใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นพวกวูฟ โย โย
Maybe if you posted more guards,
บางทีถ้าแกให้คนไปเฝ้า มากกว่านี้แอบบี้ก็คงยังอยู่ในห้องขังนั่นแหละ
Abby would still be in her cell. The fuck was Abby here?
แอบบี้มันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Stupid.
ฉันไม่ได้โง่
You're gonna tell us where she went.
นะ บอกมาว่าแอบบี้อยู่ที่ไหน
When Isaac talks to us about this...
เมื่อไอแซคถาม
I'm getting tired of this.
เราเรื่องนี้นี่ฉันระเบื่อเรื่องนี้จริงๆเลย
Nora.
นอร่า
Nora!
นอร่า
I'm not going down for her.
นี่ฉันไม่ยอมตายเพื่อเธอหรอกนะ ไม่ต้องห่วง ไอแซคจะรีดเอาข้อมูลจากเธอเองแหละ อ๋อ แอบบี้ถูกจับ จับที่นี่ในโรงพยาบาลแล้วก็หนีไปได้ อ๋อไอผู้หญิงตอนต้นที่มันบอกว่า อะไรนะ หาหาตัวผู้หญิง ทุยเอาใหม่เรียงใหม่ ไอตอนต้นที่เราว่ายน้ำมาแล้วมีพวกวูฟตามหาตัวผู้หญิงอยู่อ๋อคือแอบบี้นั่นเอง โอเคก็ได้รู้ไป ยาแอลกอฮอล์เก็บ เฮลคิด เลือดเต็ม กระสุนปืนพก เปิด ว่าไงนอ ร่า
Don't scream.
อย่าส่งเสียง
Put that shit down.
วางนั้นลงซะ
You remember me?
จำฉันได้หรือเปล่า
Yeah.
ใช่
You remember me.
แกจำฉันได้
What do you want?
แกต้องการอะไร
Abby was here earlier.
แอบบี้อยู่ที่นี่เมื่อกี้นี้
Where'd she go?
มันไปไหนแล้ว เอ้ยฉันไม่รู้
I don't know.
เอ้ย ใจเย็นถ้าแกยิงฉัน
You shoot me. The sound will have every soldier come running.
เสียงปืน จะดังแล้วทุกคนก็จะรีบมาที่นี่
You'll still be dead.
แต่แกก็ตายอยู่ดี
Tell me where she went and I'll think about letting you go.
บอกฉันมาว่า แอบบี้ไปทางไหน แล้วฉันจะลองคิดดูว่าจะปล่อยแกไปไหม
We could have killed you.
เราน่าจะฆ่าแกซะ
Maybe you should have.
แกน่าจะฆ่าฉัน
Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson.
หรือบางทีถ้าแกไม่มาเหยียบที่แจ็คสันแต่แรก
Where's Abby?
แอบบี้อยู่ที่ไหน
You still hear his screams?
แกได้ยินเสียงร้องเขาอยู่ไหม
What?
อะไร
I hear them every night.
ฉันได้ยินทุกคืนเลย
Yeah.
ใช่
Yeah, that little bitch got what he deserved.
ใช่ไอ้เวนนั่นสมควรโดนแล้ว ไอ้เวนอุ้ย ช่วยด้วยผู้บุกรุก เอา แม่งเอ้ยหนีไปด้วย อือ ไอ้นอล่า
Nora! You can't escape me!
แกหนีไม่รอดหรอก กั้นแล้วก็โดดข้ามได้ ปิดมันปิดอุ้ยนี่ไงนี่ไงทุบเลย ยิงมัน ไม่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  หลบได้กูหลบได้ดิจิตอล แทรกตัวไป แม่งเอ้ยอ่ามึงตกใจดิ กูไม่ให้มึงหนีหรอก ไปไหนวะมันหายตัวไปแล้ว เอ้าไปไหนวะ
No, no, no!
โอ้ยเวน อือ หนีกูไม่รอดหรอกนอล่า
Got you!
เฮ้ย อ้อ อุ้ย โอ้ยอุ้ยมันต่อย แม่งปล่อยกูนะเว้ย เตรียมเตรียมย้ำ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  เฉือนวิธีนึงอุ้ยมันต่อย เอลี่เอ้ย กระแทกกระแทก อือ อือเฮ้ยอุ้ยเกือบแล้วกู ไอ้วางวุ้ยลงซะวางก็โง่ดิ
No, no, wait.
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
No, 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 please!
ถอยไป
Put your gun down!
วางปืนลง
You can walk away from this, okay?
แกหนีออกไปจากที่นี่ได้นะ
I can.
Fuck up!
หุบปาก เว้ย
Gun down! Hands up!
วางปืนลงยกมือขึ้นถอยไป
You have nowhere to go.
แกไม่มีทางให้หนีแล้ว ข้างล่าง ข้างล่างมีเชื้อ ลงไปด้วยกันเลย อืมโอ้ย ลงมันลงไปข้างล่าง โอ้มีสปอร์นั่นเองข้างล่างที่ไม่อยากให้นั่นมาไม่อยากให้ลงมาเพราะมีสปอร์ โอ้ยนั่นไงจัดการมาเลย ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เรียบร้อย นี่ไงโดน clicker โดน clicker ไล่ฆ่าเนี่ยเข้ามาทำไมตรงนี้ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู โอ้ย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 อะไรของพวกมึงเนี่ย ยิง clicker ดิไม่ให้ยิงกู แอบตรงนี้แหละ ดู เอ ไอ แม่งวิ่งไล่จับกันเป็นหนังแขกเลย เออ อย่าเข้ามากันเฮ้ย มาแล้วมาอีกแล้ว ทำไมมันไม่โหดเหมือนตอนไล่กูบ้างวะ ครับไว้ครับไว้ กูไม่มีเวลานะเฮ้ย มามึงเข้ามาอย่าเข้ามามึงเข้ามา เออรวบ เงียบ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  ตายซะ ไม่น่ามีแล้วมั้งกูไปละ ค้างอืด โอเค ค่อยๆปิดค่อยๆปิด
Okay.
อืม
Where'd you go?
ไปไหนแล้ว มีตัวอะไรไหมเนี่ย ไม่มี เสียงไอ เสียงไอมาเป็นระยะระยะ ทางนี้ทางนี้ ใกล้ละใกล้ละ ไหนวะ ศพ นี่ทางนี้ อืม
Hi, Nora.
ไงนอร่า
Oh, God.
โอ้พระเจ้า
Oh, God.
พระเจ้า คั่นไว้เลยไม่ต้องให้ใครเข้ามา ว่าไง อะไรอะไรอะไรทำอะไรเอามานี่ นี่ไง ตี น
Where's Abby?
แอบบี้อยู่ไหน
You're breathing spores.
แกหายใจในสปอร์ได้
You're her.
แกคือ เด็กคนนั้น
You Firefly?
แกเป็นไฟเออร์ฟลายเหรอ
There are no fireflies anymore.
ไม่มีไฟเออร์ฟลายอีกแล้ว
Where's Abby?
แอบบี้อยู่ไหน
I'm fucking dead anyway.
ยังไงก็ตายอยู่
Why would I tell you anything?
แล้วทำไมฉันต้องบอกแกด้วย
Because I can make it quick.
เพราะฉันจะช่วยให้ไปสบายได้ไง
Or I can make it
หรือจะให้ฉันช่วย ให้มันแย่ลง
so much worse.
เอาไง
Think about what he did.
ลองคิดถึงสิ่งที่เขาทำสิ
How many people are dead because of him?
ต้องมีคนอีกเท่าไหร่ที่ต้องตายเพราะเขา
It's your last chance.
โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
I'm not giving up, my friend.
ฉันไม่ขายเพื่อนตัวเองหรอก สุดยอด นี่ แขน สี่เหลี่ยม เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอลลี่โหดมาก บางทีไม่ต้องตีมันก็ได้เปล่าวะยังไงมันก็ตายอยู่ดี โหดมาก โหดไปเปล่า ยังไงเราเป็นเอลลี่เราก็สวมบทให้ดีที่สุด มือสั่นเลย บทบาท หนัก นิ่งไว้นิ่งไว้เคาะ
It's me.
ฉันเอง เสียงสั่นเลย
Ellie.
โอ้เอลลี่
Are you okay?
เธอโอเคไหมพระเจ้า
Is that your blood?
นั่นเลือดเธอเหรอ
She's hiding out in the...
มันกบดานอยู่ใน
in this aquarium.
ในอควาเรียมนี่
Okay.
โอเค
Come on.
มาเร็ว
Let's get you cleaned up.
ไปล้างเนื้อล้างตัวกัน เหมือนเอลลี่มันยังช็อกๆอยู่เลย
Arms up.
ยกมือขึ้น อืมถอดเอง อือหือช้ำทั้งตัว แผลเต็มหลัง ไม่มีรูกระสุนเลยนะ กูโดนจริงหลายนัดแล้วเนี่ย ได้นี่ หน้าไม่มีความสุขเลยนะหน้ามีแต่ความเศร้ากับความแค้นอย่างเดียว
I made her talk.
ฉันทำให้มันพูด รู้สึกผิดจริงด้วย เฮ้ย ไม่เป็นไร
It's okay. I don't want to lose you.
ฉันไม่อยากจะเสียเธอไป ดี ในเรื่องอย่ารู้สึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปนะ โปรดติดตามตอนต่อไป
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm